ถ้าช่วยใครแล้วเขามองไม่เห็นค่า แค่ได้ช่วยก็เป็นบุญวาสนา อย่าคิดว่าสุดท้ายเราก็แค่หมาตัวหนึ่ง หลายคนตั้งใจไว้เลยว่าเราจะช่วยเขา เพียงเพราะหวังจะให้เขาพ้นทุกข์ เขากำลังเซมา เขากำลังล้มลง เราจะไม่เหยียบซ้ำ จะไม่ข้าม แต่เราจะช่วยทำให้เขายืน และหลายคนก็ตั้งใจไว้ดีว่า เราจะไม่ต้องการอะไรตอบแทนจากเขา เพราะเพียงแค่ตั้งใจไว้ว่า เดี๋ยวเขาจะต้องตอบแทนเรา ความผิดหวังก็คอยอยู่ตั้งเยอะนะ เพราะแต่ละคนเขาก็มีกำลังในการตอบแทนต่างกัน และแต่ละคนก็มีพื้นฐานจิตใจที่ไม่เหมือนกัน ถ้าหากว่าตั้งว่าเขาจะตอบแทนกลับมาสัก 80 ก็พอเมื่อเราช่วยไป 100 แต่ถ้าเขาตอบแทนกลับมาสัก 40 เราก็ขาดทุนไปตั้ง 40 แล้ว หลายคนเอาชีวิตไปตั้งไว้แบบนั้นจริงๆ และสุดท้ายก็มาบ่นว่า พระอาจารย์ครับ ผมก็แค่หมาตัวหนึ่ง หมาตัวหนึ่งจริงๆ เลยพระอาจารย์ เพราะว่าเขาไม่ได้เห็นค่าอะไรของผม ในวันนี้ที่เขายืนได้ สุดท้ายเขาก็ถีบหัวส่ง ผมก็แค่หมาตัวหนึ่งเท่านั้น โยมลองนึกดูนะว่า คนที่คิดแบบนี้จิตใจจะมีความทุกข์มากน้อยแค่ไหน คงจะทั้งวันทั้งคืน และอาจจะพาจิตตัวเองเข้าไปสู่ความอาฆาตก็ได้ ว่าทำไมฉันช่วยแก แกต้องมาทำแบบนี้ ลองนึกนะโยมนะ ว่าปีศาจที่อยู่ในใจ มันจะคุกรุ่นขนาดไหน ชีวิตจะอยู่ในกองทุกข์เพียงใด ฉะนั้นวันนี้ช่วยใครก็เป็นบุญวาสนาที่เราได้ฝึกตน ที่เราได้ฝึกความแข็งแรงของเรา ได้ฝึกในการสละ ละความรู้สึกว่ามีตัวเราของเรา โดยการช่วยเหลือเขา เขาจะกลับมาตอบแทนหรือเปล่า ก็ไม่ต้องบ่นว่าสุดท้าย ผมก็แค่หมาตัวหนึ่งครับพระอาจารย์ อยู่กับการช่วยเหลืออย่างไม่ต้องการสิ่งตอบแทน นั่นแหละ ดีที่สุดจริงๆ นะโยม